ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับเจมส์มิลเนอร์ตกลงย้ายไปอยู่กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอ โรมาโนได้ here we go เป็นที่เรียบร้อยมาตามกันหน่อยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับบอกเลยว่าเจมส์มิลเนอร์กองกลางมากประสบการณ์คนนี้ครับได้ตกลงที่จะย้ายฟรีนะไปอยู่กับไบรตันหลังจบฤดูกาลนี้กับลิเวอร์พูลครับไปอยู่ไบรตันด้วยสัญญาหนึ่งปีเต็มๆเลยรายงานจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอ โรมาโนครับบอกว่าข้อตกลงทุกอย่างระหว่างเจมส์มิลเนอร์กับไบรตันเนี่ยลุล่วงเรียบร้อยแล้วครับสรุปจะเล่นที่ เอเม็กซ์ Stadium เป็นเวลา สิบสอง เดือนหรือว่า หนึ่ง ปี ซึ่งก็มีอดีตแข้งลิเวอร์พูลอย่างอดัมลาลาน่าก็อยู่ที่นั่นด้วยนะถือว่าเป็นนักเตะคนที่สองที่ไบรตันได้ตกลงล่วงหน้าก่อนที่ตลาดซื้อขายจะเปิดทำการครับต่อจากกองหน้าอย่างชัวเปโดจากวัตฟอร์ดนะครับในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าเจมส์มิลเนอร์มีบทบาทน้อยลงกับลิเวอร์พูลครับลงเล่นไป สามสิบเก้า นัดทุกรายการทำไปสอง แอสซิสต์แม้จะถูกร้องขอจากเจอร์เก้นคล็อปให้อยู่ต่อแต่เจมส์มิลเนอร์มองว่ารอไม่ไหวอยากจะย้ายทีมแล้วนะครับเพื่อโอกาสลงเล่นของตัวเองต้องบอกว่าเจมส์มิลเนอร์คนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งเลยของลิเวอร์พูลนะครับในยุคของเจอร์เก้นคล็อปร่วมคว้าแชมป์เกือบทุกรายการขาดแค่ยูโรปาลีกแค่นั้นเองมิลเนอร์คือนักเตะในกลุ่มที่จะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ครับเหมือนกับโรเบโต ฟิมิโน นาบีเกตา อเล็ก ออกเล็ก เชมเบอร์เลน อาตูเมโล แล้วก็อาเดรียน ซันมิเกลนะครับถือว่าก็ขอให้เขาโชคดีกับเส้นทางใหม่ของเขาครับเลือกไปอยู่กับไบรตันหนึ่งปีเต็มๆหลังจบฤดูกาลนี้สำหรับเจมส์มิลเนอร์ครับรองกัปตันเจมส์หรือว่าจ่าเจมส์นั่นเองนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับหลังจากนี้ไปก็ขอให้เขาโชคดีเส้นทางใหม่นะ